สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน แม่ค้ามาถึงแล้วนะคะทุกคน มารับซื้อปลานะคะว่านปลาขึ้นมาได้แล้ว ไปดูกันเลยจ้า อันนี้จะขังไว้เลยนะคะทุกคน อันนี้ไส้เล็กนะคะ อันนี้ไส้ใหญ่ มาตามกันดูว่าจะจะได้กิโลทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เกียมตักปลาแล้วนะคะ ทุกคน ตักปลาแล้ว
เมื่อคืนน่ะบ่บ่ได้เว้าคักไว้
อืม
มาคุยนอนคุยกันบัดว่าโอ้มันมีตลาดนัดว่าซั่น
<laughs>
คัน
อยากเอาสดๆไปว่างเบิ่งให้มันติ่นดงเด้งดงเด้ง
เออสดเลยเนี่ยสดเลยเนี่ย
พูดละ
แต่นี่มันก็บ่ได้แล้วมันบ่มียามมื้อเช้ามันมีหมู่บ่ายพุ่น
เนี่ย เรื่องมันกันน่ะ เอาไปซัก
เอาเอาหาสร้างเลยบัด
กำลังจะสั่งค่ะทุกคน
คันหลังมันม้วน
สั่งนะคะ
นั่นอยู่
อ่า จักโลพ่อ
เย็ดเดี๋ยวเอาทางไปชี้ขีด
สั่งมาครึ่งโลโลด
เออถึงโลก็ถึงโลเอา
เออโตมาหมดเลย
ยัง
ยังอยู่
ยัง
เอาไอ้ที่ ไอ้ที่เจ็ดไปเลย
อ่ะ
อ่าสิบเจ็ด
ไอ้
ได้แล้วสิบเจ็ดกิโลนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
มามา เอารถมาใกล้ได้ยัง เอารถเข้ามาพี่
เออถอยรถมาไกลๆหน่อยมันจังมือนกนัก
โอ้ยมีแต่คนหัวดีๆเว้ย
อ่า
เอารถเวียนเข้ามาเหือน
อ่าอ่าว่ากันไป อืม
มาเอา
บ่คันกันบ่แม่นนะคันอยู่บ้านเฮานี่ กิโลยี่สิบห้าบาทก็ได้สามสิบก็ได้นี่อยู่บ้านเฮาพุ่นเว้ย
อืม อืม
มันก็ได้แล้วบ่แม่นตลาด
<laughs>
อันไปขายตลาดก็สิไปขายยี่สิบยี่ห้าแล้วมันสิขายได้บ่
เออ
เจ้าอยู่ดอกที่ใหญ่ๆ
มีกวดขายซื้อกวดได้ซื้อทั้งกวดซื้อทั้งป่าเอาไป
อะไรเงิน
โอ้ยเอาเงินไปใส่นอใส่นอโมเมนต์มอดขึ้นมดแล้วบ่นอมอดเจาะมดแล้วบ่นอ
ตู้เย็นโทรทัศน์ก็ซื้อ
เออซื้อมดทุกอย่าง
ก็ได้น้อยก็สิ
แต่ว่าซุมนี้มันสิได้
ซื้อของเก่าด้วยซื้อปลาด้วย
มันสิได้บ่ยี่สิบ
โอ้โห มีแต่จะเอามั้ง
ถึงน้อยก็จีวผมว่าเอา
เออมีแต่แนวสิซื้อ
มันก็น้อยอยู่หลายตัว
ขายของตลาดนัดมีปูมีป่ามีเห็ดมีหอน
อัน ใส่ไปหันแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้จังหน่อยนะแต่
เจ้านี้ซื้อเบิดนะคะทุกคน
เออ
กำลังสั่งต่อ
เพราะว่า
เดี๋ยวอยู่ดอก พวกนั้นเอาคำเก่าเลยเอา
อ่าอ่า
สิบแปดเอาสิบเจ็ดที่เก่าละ
ขายแน่เล็กอีกอะไร
อ่า
เยอะให้
อ่าเทใส่น้ำกันนั่นละ
เล็กก็ซื้อได้เล็กอ่ะขายได้
เอาแค่
สามสิบสี่
เดี๋ยวไปแล้ว
ไปแล้วสามสิบสี่โล
เอาข้อมาแล้ว
หมดแล้วบัดนี้เนาะ
อืมคือที่ได้อยู่ที่บ้านนั่นแหละสิบโลได้
สามสิบสี่โล
เดี๋ยวคันมันอันนี้ข่อยจะไปอัดน้ำแข็งไว้ข่อยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ข่อยจะไปเฮ็ดเอาของเก่าไปขายก่อนเรา
อ่า
อุ้ยคันคันไปคั่วคันคันคั่วให้เขาเขาซื้อยี่สิบห้าบาทแล้วเดี๋ยวนี้
ข่อยสิไปขายตลาดแลง
เออ
คันคั่ว
หัวล่ะหัวล่ะ
หัวให้ไปแหลก
ตัดหัวออกกระเบาเด้
เอาตัดหัวคนบ่
ตัดหัวพุ่น
โอ้ย
โอ้ยอันนี้โอ้ยได้ขี่ออกเลย
แล้วเขาตัดหัว
โอ้ยมันบ่งามครับบ่ตัดหัว
ตัดหัว
ปลาหัวโขก
เออมันต้องตัดตัดหัวแล้วก็เฮ็ดอันนั้นนั่นแล้วค่อยไปขาย
เออตัดหัวมันขาย
อันนี้ได้
บ่ได้แล้วก็สามสี่สิบห้าสิบเลยเนาะ
อันนี้ไปปล่อย
สี่สิบยังสิขาดทุนอยู่
ได้ ว่าขันเอาใส่น้ำเลยเอาใส่ถังน้ำนี่ไปปล่อยลูกสาวเลย
อันตัวกลางเนี่ยโตโลห้าบาทเอาไปเลยเหมาไปเลย
ไปลงลงลงปล่อยลูกสาวเลย
เออ โลห้าบาท
ปล่อยจะกิน
เอาไว้ในโลห้าบาทนี่
เออเอา
เอาเออโอเค
เอาไปปล่อยลูกสาวใส่กันว่าเขามีเลยใส่น้ำไปมีถังหนึ่งอยู่
อันนี้สั่งไปก่อน อันนี้เก้าโล
เก้าโล
เหลือแปด
โอ้ยที่เอาคักปานนั้นเลยเถอะ
เออเอาเดินนะเหลือศูนย์
อ่าแปดก็แปด
เหลือแปดก็เหลือแปดเนาะ
เหลือแปด
แปดแปดใส่
สามสิบสี่กับแปดเป็นสี่สิบสอง
สามสี่ สี่สิบสอง
สี่สิบสองโอ้ย
เอาเลยนะตัวตายเลย
เออ
บ่โกงดอกไปขายมันมารวย
เออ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 
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอ้
สี่สิบสองโล
ถ้าขอขอกันโลดบ่โกง
โอเค
เอาปลาเล็กบาทนี่ปลาเล็ก
โอ้ยแม่ค้านี่ เพิ่นเป็นแม่ค้าเขาให้เพิ่นกำไรแล้ว
เอาลงตักเลยนี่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 เอานี่ลงตักเลย
อืมอ่า มันเสียให้มันจะบาดมือ
นี่ปลาเล็กต้องใช้ถังนี่เบิ่งเอาน้ำใส่น้ำนี่ ใส่ปล่อย
โอ้ยค่อยเอาไหมอันนี้พระเจ้าพังเลยโดนแล้ว
เขาเจอยังไงกัน
ห่วยกาเวเฮ็ดป่าวงตัวนี่หน่อย
ปลาวง
ตัดหัวเลยเฮ็ดป่าวงเลย
โอ้งานเขาตัวมันสิได้หาเก็บเศษตัว
งานเขาไม่ได้หาเก็บแล้วสิ
อันยังอยู่ในบ่ออันเรือจะเอาจะเอากี่โมง
เอากับนั่นนั่นก็มาจังโซ่บอกแล้วปิดไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดไว้เลย มันบ่ยากคันคันเอาขึ้น้คันเอาขึ้นไว้มันบ่
บ่แม่นเด สีบ่เอาสีบ่เอาฟิตสีมาทาให้เอาขึ้นตอนไม่ไม่คอยเออคอยสิไปขายข่อย
เอาสดๆเลย โอ้
อ๋อตอน
บ่ฟิตอันนี้ข่อยสิไปฟิตไว้แล้วนี่
ถ้าท่านมามากับมานั่งรอเป็นชั่วโมงพอได้เพื่อสิอันเอาขึ้น
โอ้บ่เป็นหยังชั่วโมงหนึ่งรอได้
โอเคโอเค
ชั่วโมงรอได้ก็อยากได้ปลาอันไปขาย
ป่าสดๆเนาะ
อยากได้สดๆ
เออ
อันนี้ป่าเล็กนะคะทุกคนป่าเล็ก
ปลาเล็ก
ป่าเล็กป่าเล็ก
เอาสิบสองเอาสิบเอ็ดเอา
อ่าสิบสองสิบเอ็ด
เออ
โอเค
โอเค
สิบเอ็ดเกิดกิโลห้าบาทก็
ก็เอา ไปเลยเฮีย
ห้าสิบห้าบาทนึง
คือว่าเอาซีไปเลยซะเดี๋ยวตูนคนนั่นซื้อเออเอาซีไปเลยไล่ไง
นะ สิบ เอาสิบก็สิบ
<laughs> อ่าสิบกับสิบ <laughs>
เพราะว่าอันนั้นให้ไล่เยอะ
บ่ ห้าสิบบาทเต็มตะกร้า
โอ้
ห้าสิบบาทเต็มตะกร้าปู
ย
ว่ากันไปอ่า
ก็คือหอดพอหอดทีเดียว
ช่วยๆกัน
เออเจอผู้แนะนำมาก็แนะนำมาดีเนาะมาได้หลายแนว
เอ้าก็ยังว่ากัน
ใช่
มีผู้อยาก เป็นแม่ค้านี่จะให้กำไร
บัดนี้ต่อไปบ่มีแล้วแม่นบ่หมดแล้วแม่นบ่หมดเท่านี้
ฮะ
มันกับทั้งพุ่นมันกับ
แม่นบ่
พูดเลยขายดีมากโลดมีอีกสามบ่อ
คันหามันก็มีเรื่อย
น้องได้แน่
สี่บ่อ
เออ
ผู้นี่แม่นหลาย
ๆอ่า
แม่นเบิดนะเอาได้หมด
เด้อเนี่ยเจ้าเวบนน้ำมันเลิกเลิกขึ้น
เออคันแล้วก็โทรมาบอก
นี่แหละ
ย่าแต่ขาย
อันนี้บอก
บ่โทร
ดีเพิ่น
กันให้
ล่ะข่อยสิมาหาเอาเลยคันข่อยสิข่อยสิโทรไว้แล้วข่อยสิมุอยู่ตลอดแม่นบ่
บอกคันเจ้าสิเอาเจ้าก็โทรมาหาเพราะว่าเขาจะได้หาไว้ให้
บ่ยาก มันบ่ว่าสิเอาจังโทรมาเนี่ยมื้อนั้นมื้อนี้สิเอาเด้อแต่มันมีน้ำหลายๆ
อืม เออ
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 เอาบ่ได้เถอะ
บางทีมันน้ำไหลมันก็เอาไม่ได้
จะเปิดไว้ทา
มีไม้ยังห้องบ่วะนี่
ไม่แบบไรบัดนี้
ไม่ขวางไว้สิเอาของเก่าขึ้นเลย
โอ้ยสิเอาดินี่ สิแถมนี่นี่
เอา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  นี่เราถามซื้อเล็กเขาทางนี่ตัว
อ่าได้ทั้งป่าได้ทั้งของเก่า
เฮ้ย เอาตะกร้ายืมไปยืมไปเพราะว่าไปห้องสิ
เนี่ยบ่
เออได้ได้ได้บ่เป็นหยัง
ดีมาบ่ปนกันเออใส่ถังเข้าไปก็ได้เขามีถัง
นี่ ทางนี้ก็ได้ตัว
อ่า
ที่ไปยืมเราอย่างเอาไว้นี่ไม่ใช่
เอาของฟรีก็
เอารถ โอ้
เอาเลยเอาเลย
เออเอามาขวางขวางกันนี่นะเดี๋ยวว่าของเก่าเมื่อจะได้มาเอาของเก่าได้เลยปลาบัด โอ้
สิมาบอกว่าสิมาเอาตอนเท เพราะว่ามันมีตลาดนัดนะ
อ๋อ อืมมันจะได้สดๆไปเลยเนาะ
จ้ามึงเนี่ย
อืม
มันยังหลาย
เออขวาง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 กลางขวางก็ไปถึงง่ายๆถึงหู
ไอ้ใบนี้แหละให้มันหูเอาซุ่มมัน
โอแมน
เดี๋ยวเอานั่นขึ้นเอา
โอ้ของ
ปลาเก็บไว้ไหมคุณ
โอ้ยป่าฟี่มันเป็นจังซี่ล่ะ
ว้าย <laughs> ว่าไป
ป่าฟี่มันเป็นจังซี่
ฮอดบ่ฮอด
เป็น ไอ้สี่สิบสองเนาะอันนั้น
อันนั้นสี่สิบสองอันนี้สิบโล
สิบอันไหนสิบโลมันรายงานอยู่แล้ว
ไอ้เขียงนี่สิ
สี่สิบสองกัน
เอาสวดเข้ามาทีได้ปะ
สิบห้าแม่นบ่ สิบ สิบโลกับร้อยห้าสิบแม่นบ่ อันนั้นหกร้อย
หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยสามสิบ
เออหกร้อย
หกร้อยสามสิบ แล้วก็มาใส่ห้าสิบหกร้อยแปดสิบ ถูกไหม
แม่นตัว
<laughs> ว่า
รถเลยยังสิเอาอีกอยู่เด้
เดี๋ยวมีต้นมาเป็นเพนเป็นตัวเลขตัวนั้นก็ก็สิให้ไว้คือเก่าอยู่แหละสิเอาขึ้นมาไว้คือเก่า
บ่เดี๋ยวข่อยมาข่อย
นี่แหละเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ โลละสิบห้าบาท แต่ตัวเลขกับโลละห้าบาท
ก็บ่ใครขายเพราะกัน
ขายหาปลาขาย ได้แล้วนะคะ
แต่คนได้ตัวนั่นแหละตัวเงินตัวทองไอ้ตัวซ้ำ
โอ้ย ตัวบักใหญ่ก็เอามาแล้วก็มันหู้ปล่อย
ถ่ายรูป
ไป เอามันมากัดบ่
บ่ได้เชื่อมกอดได้ อุ้มได้
ถ่ายรูปเบิ่งเอามาไปเบิ่งเปลี่ยนนี่สิ
แล้วเอาไปปล่อยใส่มัน
ปล่อยนี่แหละ
นี่แหละปล่อยมันก็ไปแล้วมึงเนี่ย
บ่ย่านมันกัดบ่
ไม่กัดคุณ
มันงูก็ยังเอามากวาดมันขี้ว่าขี้ข้อ
อืมอยากเห็นนี่เว้ยเนาะ
ตัวอะไร
คือบ่เอาไปปล่อยวัดปล่อย
แปดกิโลหรือเก้ากิโล
เป็ดเกาโล
เอาไปปล่อยอันนั้นน่ะไอ้อีหยังก็ธรรมชาติไอ้เขาวงเพราะว่าอยู่นี่ยังบางคนเขาก็กินแบบ ย่านเขา
บ่อยู่นี่มันมันมีของกินเยอะ ถ้าไปปล่อยมันมีปูมีป่าไง
โอ้ยอันนั้นเขาเลี้ยงธรรมชาติน่ะ
อ๋อ
เขาเลี้ยงเขามีเจ้าหน้าที่เลี้ยงแบบมันสิรอด
อ๋อ
อันคือบางคนเขา
เนี่ยเข้ามาเรียกว่ามาโอ้ยคนที่โอ้ยบ่บ่แล้วก็ปล่อยเลย
โอ้ย เอาถุงมาใส่ลูกป่าไปแทนไก่บักเอกนี่เป็นหยังนี่
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักลูกๆหลานๆ ทุกคู่ทุกคนทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจเด้อ
ถังไว้มันจะตก
ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ให้ปู่กับย่าเสมอมา ขอให้พี่สาวลูกสาว
เอาฟางเด้อเขา
สุขภาพแข็งแรง
เรียกบ่ได้เอาขึ้นดอกคันแม่น
อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยนะลูก เจอกับย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อลูกเด้อ
กิโลอย่าลืมเด้อ
กำลัง
อัดอยู่เฮียอัดเลยปล่อยเลย
มัด
โอ้มีมีสิบ่เรียกโอ้ยอันนี้ก็ได้ก่อนเดี๋ยวไหม
ปล่อยเลย นี่แล้ว นี่แล้วนี่แล้ว
บ่ตกเอง
เอากิโลมานำบ่หยังมาเตรียมว่าสิมาเอาปลาเด้สิมาบอกไว้ว่าเดี๋ยวเที่ยงสิมาแล้วค่อย
อืม
อันยาจะ
อันนั้น
อันนี้เที่ยงกับมาอีกรอบใหม่ได้
บ่รู้ของมันเลยมีแต่
เออมาอยู่มัดมืออยู่แม่นบ่
มัดมือ
เออ
เป่านกก็นี่ละ
เออเผานกเผานกนกมันจะมากินป่า
เต็มเลยเลยนก
มันลงเนาะ
เออ